มาครับพี่น้องกินข้าวครับมื้อนี้ กะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้าครับจานโตๆไปเลยครับ มาพร้อมกับทั้งพี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง โอ้ตาแซ่บผักมาเป็นสวนครับทั้งพี่ มาครับพี่น้องบัดนี้กินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปัสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีคร บ
มาพอกันทิพย์แล้วจ้ะพี่น้องกับแซบนัวเพื่อนทิพย์นะคะ
อีหยังวะเว้าอีหยังวะ
นะคะ วันนี้หนูลินอยู่ด้วยนะคะ มาพี่น้องจ๋าสดก๋วยเตี๋ยวห่อนๆเรียนขายของไปน้ำมือนี่
ครับผม
ทั้งห่อนค่ะ
มาพี่น้องของผม
เดี๋ยวสดก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะคะวันนี้
ใส่มันกระโดด
เอาเลยคะ เอาเลยคะ ปรุงแบบบ่ได้ชิม
อร่อยคือเก่า ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแซ่บอยู่แล้ว
อืม
เอาลืมเด็กๆไปไหน สวัสดีหรือยัง
แบบ
เอาอาคิวไปเถอะ
ได้แล้ว
เอาไปแล้วดิโอ้คนแลนไปหมดแล้ว
ให้แล้วตอนเปิดคลิปจากคนไหนมาแล้วเอามาไหม
แม่น
เอาไปใส่หรอ
อนาคต
เอาบ่
ไป
เอาไป3 รอบแล้วเด็กๆกินผัก
เด็กๆนี่แหละ เอาไปเสี่ยงสมบ่
อ่ะคิว ทั้งลูกหมาทั้งลูกคนพี่น้องจ้าอ้วนๆเล็กน้อย
ครับผม
แม่เพิ่นไปซื้อของให้จ้ะ
เออ ครอบครัวหันษานอนเขาก็ตื่นครับผมเป่า
ครอบครัวตัวอ
ออลิน
อาชีอาวัน อาคิวอาโค้ดอาริน
เอาเป็นโอลินดีกว่า จะเป็นยี่ห้อโชค
อร่อยมาก
พี่น้อง ไข่ดาวมาในห้อง เพียวๆไปเลยครับ
อาคิวมาลักพักหน่อย
อยากคนได้กับ อยู่ความเป็นหอดคิดถึงครับพี่น้อง เบิ้ง ถอยดูมึง เป็นหยัง นะให้น้องก็ให้น้องเท่าไหร่เนาะ
มันไม่เอาให้
อันไหมอีหล่ะ อีหล่ะอันไหมโอ้ย
อาคิวมันไม่จะเปี้ย
ไปฝุ่นไปฝุ่นเบิ้ง
โอเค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 
เบิ้งเอา
อาชีเปี้ย
บ่ได้กินดีหรอกพี่น้อง
สวัสดีค่ะป้าหมวยกับพี่น้ำหน่อย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีพี่ป้าป้าน้าน้าหน่อยเร็วอาลิน โอลิน
โอลิน
นั่นนะ จับบ่
อืม อร่อย
ใครทำรู้ไหม
ใครทำ
ใครทำรู้หรือเปล่า
มัน
ฮะ
ไม่ทำเหรอ
อืม
แต่ว่ารสชาติ อร่อยอยู่แต่ไม่ คือจังบ่เป็นเจ้า
วางกันบ่นัวบ่
บ่แม่นบ่นัว แต่ว่า มีนิดๆหน่อยๆ เพราะมันดูแบบธรรมดาอร่อยอยู่แต่ว่ามันต้องจูดทางหนึ่ง
พอได้ติก็ยอมว่ามันเผ็ดหลายก็เลยบ่ให้
อร่อยอยู่
อืม
คือจำรสชาติที่เมียทำอะนะพี่น้อง
อืมอืมอืม
เบิ่ง ไปเนี่ย ถอยไปนู่นเลยลูก
อืมจับ มันนี่กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
กินฟ้าๆให้แซ่บเลย ใส่เอาใส่เอายัดเอายัดเอา
อืม
มานี่มา เอาเล่นหนูเลยนะ กินก้อนซะเนาะ ลืมเบิ่งกล่องเลยพี่น้อง เมืองน้ำข้นน้ำหมา อร่อยไหม
อืม ว้า
เบิ่ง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 
เที่ยงพอดีนะคะลูกค้าเข้า
ครับ
เยอะเลยวันนี้
โอ้ยหมากันแล้ว คิวเอ้ย
อืม
มันขาบไปบ่กินเลยเนี่ย ไปคุณไป
มันเป็นซุปบ่
มันเป็นแล้ว อย่างจะห่วงคนนำ หมามันมาวนคน คนหน่อยนะครับ
อืม
หอยหอยลูก ม่วนดีป่ะพี่น้อง เอาข้างหลัง มันเกิดไปสอดหาเมียมันคือเราบอกนี่
อืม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  ไปไป
อืม อืม
อืม แบบ
แซ่บจ้ะ
ผมไม่ได้บอกว่า อันนั้นให้บอกน้ำปลา
แม่นครับ
มันมีเตรียมมาเลยเด้
บ่
เราสิไปเอาขวดน้ำเราสิไปเอาน้ำปลามานำ ว่างหมองอาหารตามสั่งเอาบ่
หือ บ่หยังดอก
ลืมยังไงวะ
บอกตอนนี้ว่ากินไข่แบบเพียวๆ <coughs> ไข่ดาว
อืม
อืม แซ่บพี่น้อง มันเขาเข้าตอนเที่ยงบัว เช้าผมก็ตื่นแต่เช้าเลย
หนูเรียนก็นอนเว้นเพิ่งตื่นจ้ะ
กำลังเป็นสาวเริ่มนิสัยเปลี่ยน
ใครนอนแน่เมื่อเช้าใครนอนแน่ หืม
งอแง
วัน
พาย่างอ้อมเรือนอยู่
วันมาหมัก อืม ครับเนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจตลอดนะคะ
ครับผม
ได้ไปโหลดเฮ็ดหยังกับเบิ้งคือเก่าให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องละ
ขอบคุณอีหลีครับ อืมครับโอ้ยดีหลาย อืมเลือกสอบ อืมเอาลัง ซ้อมไว้พี่น้อง พี่น้องสิได้เห็นแนวนี้ล่ะบัดนี้ช่วงต่อไป เอาคือเบิดไว้ทั้งนั้น
ไม่ได้เบิ่งลูกเนาะ
อืม ผู้เพิ่งกับผู้เอา บ่ได้เว้าถึงเมนูอาหารเลยครับมื้อนี้ <laughs> บ่ได้เว้าปานใด งมไข่เยี่ยวม้ายังอั่นมีไข่ดาวพร้อมพี่น้อง มา แซ่บหลาย
เห็นตะไคร้อะไร ทำพ่อหวงตำหน่อยไหม
หือ หงกำ โอ้ หวังผลเนาะ
บำรุงบ่
อืม
มึงตำซื้อดอกบ่ได้เวียก
อืม สดเป็นซองน้ำซุปเลยพี่น้อง มักสดเนาะ ผู้ใดมีก๋วยจั๊บอุบลมีหม้องแนะนำ หรือว่าส่งมาให้กินได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อยาก
อยากกินบ่
อืม
มึงมีเวลาขับไปซื้อ
<laughs> เรื่องเงินนี่เพิ่นอั่น ออกไปทางข้าวเปียกแบบนั้นได้ไงเป็นเส้นแยกเป็นอะไรนะ ปกติน้ำโลตัสก็มีนะ
อืมอืมสิ
อืมอืมอืม
ไปขายของก่อน ข้างนอกข้างกันอยู่เลยจ้ะ
ครับผม
ทั้งเผ็ดทั้งหอนทั้งแซ่บ คิว อาคิว อาคิวเหยียบน้องให้นางลูก
อืม โอ้ย
เผ็ด
พนักงานขาดผู้หนึงคือวุ่นวายดีใจพี่น้อง อุ้ยบ่แม่นพนักงาน อ้าว คันเฮามีลูกไผสิอั่น เอาไว้เฮาบัดนี้
ก็หนูดิ้นนี่เด้ หนูดิ้นโตพอดี
เออ ใหญ่พอดี
พอดีอ่อนอัวกัน
อืม
แล้วหนูไปเรียกมาแคลกันได้แม่ใช่ไหม
อืม เมียนบ่บุ มันหาย หายหัว บอกบ่ฟังลืมซ้ำว่าไผเรียก
มาตอนนี้ผู้หลานจำบ่ได้
อืมยังเป็นแบบนั้นลูกเด้อ
เอาให้หมากินพร้อมแบ่งปัน
อืม
หนูดิ้นแบ่งปัน ถ้ามันกินที่ข้างนอกแบบนี้คือสิจังค่ะ
อืม
หอนเผ็ดไหมเนาะ
อันนี้ก็พัดลมทอเลยพี่น้อง
ทั้งแอร์ทั้งพัดลม แอร์นี่ก็เกือบว่ามีหมากับหลานดอกพี่น้องจ้า
อืมเริ่มบ่ได้เปิด
ก็สิอดทนไว้อยู่นะสิเปิดตอนคักๆล่ะ
ร้านนี่แหละตัวสำคัญพี่น้อง
อืม อืมอืม
อืม อืม
ดังค่ะ
อืมอืม อืม
อยากนั่ง
โอ้ยซุ่มหนึ่งแล้ว
<laughs> มาต้องเป็นมาถ่ายอย่างพี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายความหมุนไหวพี่น้องมันคือถึงคือถอดคือเกาค่ะเห็นไหมเห็นพี่พี่ป้าป้านานาไหมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทำไงบ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายยังไง เออ
ยบ๊ายบาย
แล้ว อืม
บ๊ายบายค่ะมันบ๊ายบายคืออะไรเนี่ย ฮะ คนเก่งใช่ไหมคะคนเก่งใช่ไหมคะตอนนี้กำลังเรียนรู้พี่น้องกำลังบ๊ายบายเป็นแล้วเราอยากไปเที่ยวจ้ะ
สี่
สิบ๊ายบายบ๊ายบายทำงานบ๊ายบายทำไม เดี๋ยวก็สวัสดีค่ะ
อืม
มีจะพาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย บายทำไง อืม
ไม่บายหรือสี พอกินเหนื่อยนะ
อืม อืม อ๋ออิ่ม อิ่มโปรดโปรค่ะพี่น้องค่ะอิ่มคักอิ่มเนี่ย
มือ เอาแบบฟ้าวๆ
อืม
ถ้าหยังเป็นหยังอืม สมมาภาคควรพร้อมแล้วพี่น้อง
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม มื้อนี้ขอประทานอภัยอีกดีครับ
จ้ะ
วุ่นวายจริงๆครับขอโทษหลายๆครับผม
ส่วนว่าอีดีทั้งหมาทั้งเล็กหน่อย
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ในขอโทษล่วงหน้าด้วยครับผม
จ้ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน